สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pa Lung Chakras พลังจักระพลังธรรมชาติครับ ผมเชื่อว่าคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้หลายคนคงเคยรู้สึกแบบเดียวกับเขาคนนี้ ชายคนนี้ชื่อภูมิวัย ยี่สิบแปด ปี เขาไม่ใช่คนที่ขยันน้อย แต่ก็ไม่ใช่คนพิเศษ เขาเป็นแค่คนทำงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับคำว่าหมดไฟในชีวิตประจำวัน ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ความรู้สึกแรกที่เขาสัมผัสได้ไม่ใช่ความสดใสของวันใหม่ แต่เป็นความหนักอึ้งที่คอ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังบีบรัดตัวเขาไว้ตลอดเวลา ภูมิเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่บริษัทแห่งหนึ่ง งานที่เขาทำเป็นงานที่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลเป็นหลัก เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไล่ตามเทรนด์ใหม่ๆ อ่านหนังสือมากมายเข้าอบรมสารพัด แต่ดูเหมือนว่าทุกความพยายามจะเหมือนมากครับ เข้าสังคมและเริ่มที่จะใช้ชีวิตอยู่กับความผิดหวังในตัวเองเพียงลำพัง เขาไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอย่างไรต่อไป ชีวิตของเขาเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่ไร้หน้าต่าง มีเพียงแสงจ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ส่องให้เห็นภาพสะท้อนของตัวตนที่กำลังแตกสลาย การนอนหลับของเขาไม่เคยเต็มอิ่ม ความฝันของเขามีแต่ภาพซ้ำๆของโปรเจกต์ที่ล้มเหลวและคำพูดตำหนิจากเจ้านาย เขารู้สึกเหมือนเป็นคนที่ล้มเหลวที่สุดในโลก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมทั้งๆที่คนอื่นทำได้ แต่ทำไมตัวเขาถึงทำไม่ได้ เขาไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่การหมดไฟ แต่เป็นการที่พลังภายในตัวเขากำลังหลับใหล ย้อนกลับไปในวัยเด็กภูมิเป็นเด็กผู้ชายที่แปลกกว่าเด็กคนอื่นๆ เขาไม่ใช่คนที่ซนหรือชอบวิ่งเล่น แต่เขาชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเพียงลำพังมากกว่า วันหนึ่งขณะที่ภูมิเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นและมีชีวิตชีวา เขาใช้มือเล็กๆของเขาแตะเบาๆที่ต้นไม้ใหญ่ในสวนแล้ว ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่าง ที่ไหลผ่านเข้าสู่ตัวเขา เหมือนสายน้ำที่เย็นสบาย ภูมิยังจำความรู้สึกนั้นได้ดี มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ และน่าอัศจรรย์ใจที่สุดในชีวิต เขาเริ่มลองใช้มือสัมผัสสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินดอกไม้ หรือแม้กระทั่งแมลงตัวเล็กๆ ทุกครั้งที่เขาสัมผัสเขาก็จะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แตกต่างกันออกไป บางครั้งเป็นพลังงานที่หนักแน่นจากก้อนหิน บางครั้งก็เป็นพลังงานที่อ่อนโยนจากดอกไม้ ภูมิเริ่มเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มีชีวิต และมีพลังงานเป็นของตัวเอง พลังงานเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆก็มองเห็นได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องสัมผัสด้วยใจ ภูมิเริ่มฝึกการสัมผัสพลังงานเหล่านี้อยู่บ่อยๆ เขาเรียนรู้ผีเสื้อที่กำลังโบยบิน และรู้สึกถึงความสงบเงียบของสายลมที่พัดผ่าน เขาเคยคิดว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ แต่แล้ววันหนึ่งในโรงเรียน ครูถามว่าทำไมต้นไม้ในสวนของโรงเรียนถึงเหี่ยวเฉา เพื่อนคนอื่นตอบว่าเพราะขาดน้ำ แต่ภูมิกลับตอบว่าเพราะมันรู้สึกเศร้า ทุกคนหัวเราะเยาะเขาทำให้ภูมิรู้สึกอับอาย และซัดบทซนเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจเขา หลังจากวันนั้น ภูมิก็เริ่มเก็บงำความสามารถพิเศษนี้ไว้เป็นความลับ เขาเริ่มพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นๆ พยายามที่จะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก และพยายามที่จะลืมเลือนความสามารถพิเศษที่เขามีมาตั้งแต่เด็ก จนหมดสิ้น เขาลืมไปแล้วว่าความสามารถในการสัมผัสนั้นคือพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่นะ สุดในชีวิตของเขา ในห้วงลึกของจิตใจภูมิความรู้สึกที่เขาเคยสัมผัสได้ในวัยเด็กกำลังถูกปิดกั้นอย่างช้าๆ มันเหมือนกับดอกบัว เจ็ดกลีบ ที่กำลังเหี่ยวเฉาไปทีละกลีบ ดอกบัวนี้คือจักระพลังงานสำคัญที่ขับเคลื่อนชีวิตเราทุกคน จักระแรกคือมูลฐาน รากฐานแห่งความมั่นคงที่กำลังสั่นคลอน จักระที่สองคือสวาธิฐานที่กำลังขาดแคลนพลังแห่งความสร้างสรรค์ จักระที่สามคือมณีปุระที่กำลังสูญเสียพลังแห่งความมั่นใจ จักระที่สี่คืออนาหตะที่เต็มไปด้วยความเศร้าและปิดกั้นความรู้สึก จักระที่ห้าคือวิสุทธิที่ไม่สามารถสื่อสารความต้องการที่แท้จริงของตัวเองออกมาได้ จักระที่หกคืออาจนะที่พลังแห่งญาณทัศน์และความเข้าใจกำลังเลื่อนราง และจักระสุดท้าย สหัสระที่ขาดการเชื่อมโยงกับพลังงานแห่งจักระ อย่างสิ้นเชิง ภูมิไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย เขาคิดว่าความเหนื่อยล้า ความเครียด และความไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นเรื่องปกติของคนวัยทำงาน แต่จริงๆ แล้ว สิ่งเหล่านี้ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน เขาไม่เคยตระหนักเลยว่า การที่เขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตการทำงานนั้น ไม่ได้เป็นเพราะเขาไร้ความสามารถ แต่เป็นเพราะเขาปิดกั้นตัวเองจากพลังงานที่แท้จริง ที่ควรจะขับเคลื่อนชีวิตเขาต่างหาก การใช้ชีวิตโดยปราศจากพลังงานจักระที่สมบูรณ์ ก็เหมือนกับการใช้ชีวิตโดยไร้ซึ่งเข็มทิศและเชื้อเพลิงเขาไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง และต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าภายในที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะกลืนกินเขาไปทั้งตัว แต่แล้ววันหนึ่งในวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตการทำงานของภูมิ เขาก็ได้ยินเสียงที่เงียบงัน เสียงที่ดังมาจากภายในจิตใจของเขาเอง เสียงนั้นไม่ได้ดังเหมือนเสียงระฆังที่ก้องกังวาน แต่มันเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง มันเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงของกระดิ่งที่ไม่เคยถูกสั่น ภูมิรู้สึกว่าเสียงนั้นกำลังเรียกให้เขาลองทำบางอย่าง ทั้งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาตัดสินใจที่จะลองปิดตาและสัมผัสสิ่งของที่อยู่รอบตัวเขาอีกครั้ง เหมือนในวัยเด็ก เขาเริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือแก้วกาแฟที่เย็นชืด เขาใช้มือทั้งสองข้างโอบล้อมแก้วไว้เบาๆ ในตอนแรก เขารู้สึกได้แค่ความเย็นของแก้ว แต่เมื่อเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และตั้งสมาธิไปที่มือของเขา เขาก็เริ่มรู้สึกถึง ความรู้สึกที่แปลกประหลาด มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกับกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ที่กำลังวิ่งไปทั่วฝ่ามือของเขา หลังจากนั้นเขาก็ลองสัมผัสกับแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ เขารู้สึกถึงพลังงานที่แข็งกระด้างและอึดอัด พลังงานของตัวเองภูมิใช้เวลาพักกลางวันไปกับการทดลองนี้ เขาเดินออกไปนอกออฟฟิศ ไปนั่งที่ม้านั่งในสวนสาธารณะ แล้วลองสัมผัสกับใบไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นในครั้งนี้ เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่อ่อนโยนและนุ่มนวล พลังงานที่กำลังจะเลื่อนหายไป พร้อมกับความสิ้นหวังของใบไม้ ภูมิเริ่มตระหนักแล้วว่าความสามารถในการสัมผัสพลังงานนี้ไม่เคยหายไปไหนมันแค่ แต่ถูกปิดกั้นไว้ด้วยความกลัวและความผิดหวังในอดีตเท่านั้น และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากที่ภูมิเริ่มฝึกสัมผัสพลังงานอีกครั้ง เขาก็เริ่มนำการฝึกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันในตอนเช้า ก่อนเริ่มงาน เขาจะใช้เวลา สิบห้า นาทีในการหลับตา และสัมผัสถึงพลังงานของตัวเอง เขาเริ่มจากจักระแรก คือมูลฐานที่ฐานกระดูกสันหลัง เขาจินตนาการถึงรากไม้ที่แข็งแรงที่กำลังหยั่งลึกไปในดิน จากนั้นเขาก็เลื่อนขึ้นไปที่สวาธิฐานที่สะดือ เขาจินตนาการถึงพลังงานน้ำที่ไหลเวียนอย่างอิสระ แล้วจึงไปยังมณีปุระที่เหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อย เขาจินตนาการถึงดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้า และเต็มไปด้วยพลัง การฝึกแบบนี้ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเขาอย่างช้าๆ ในตอนแรกมันเป็นเพียงความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกนั้นก็เริ่ม มาชัดเจนและทรงพลังมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้นในตัวเอง ไม่หวั่นไหวกับความเครียดในที่ทำงานอีกต่อไป เมื่อเจ้านายพูดจาไม่ดีใส่ เขาก็สามารถปล่อยวางคำพูดเหล่านั้นได้ โดยไม่เก็บมาคิดเหมือนเมื่อก่อน เมื่อต้องเผชิญกับโปรเจกต์ที่ยากลำบาก เขาก็ไม่รู้สึกท้อแท้ แต่กลับรู้สึกท้าทายมากขึ้น คนอื่นมองไม่เห็นนี่ไม่ใช่เพราะเขามีพลังจิตที่สามารถหยั่งรู้ได้ แต่เป็นเพราะการเปิดจักระที่สามณีปุละทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีพลังงานที่แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆได้อย่างไม่หวั่นกลัว นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ความสามารถในการสัมผัสพลังงานของภูมิ เริ่มไม่จำกัดอยู่แค่สิ่งของอีกต่อไป วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานสาวที่ชื่อเมย์ที่มักจะยิ้มแย้มสดใสอยู่เสมอ กลับนั่งเงียบและน้ำตาคลอเบ้าอยู่หน้าโต๊ะทำงาน ภูมิเดินเข้าไปหาเมย์และถามเธอด้วยความห่วงใย ว่าเกิดอะไรขึ้น เมย์เล่าให้ฟังว่าเธอมีปัญหากับที่บ้าน และรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะพังทลายลง อีไม่ได้พูดอะไรมาก เขาแค่เอื้อมมือไปแตะที่มือของเมย์เบาๆ โดยที่รู้ตัว ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงคลื่นพลังงานที่หนักหน่วงและเจ็บปวด ที่ไหลเข้ามาในตัวเขาอย่างรุนแรง พลังงานนั้นเป็นพลังงานแห่งความสิ้นหวังและความเสียใจที่เมย์กำลังเผชิญอยู่ ภูมิสะดุ้งเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยมือออก เขาตั้งสมาธิและจินตนาการถึงพลังงานสีฟ้า สงบและอบอุ่นที่ไหลออกจากตัวเขาไปสู่เมย์อย่างช้าๆ เพียงไม่กี่วินาทีเมย์ก็เงยหน้าขึ้นมามองภูมิด้วยความประหลาดใจ เธอบอกว่าฉันรู้สึกดีขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเลย มันเหมือนกับความหนักอึ้งในใจมันค่อยๆหายไป ภูมิยิ้มอย่างไม่รู้ตัว เขารู้แล้วว่าการเปิดจักระที่สี่อนาหตะที่หัวใจทำให้เขาสามารถเข้าถึงความรู้สึกของคนอื่นและสามารถ การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา พลังจิตของเขาไม่ใช่แค่การสัมผัสพลังงาน แต่เป็นการใช้พลังงานนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขารู้สึกถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่มากขึ้นกว่าเดิม เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นแค่คนทำงานธรรมดาๆอีกต่อไป แต่เป็นคนที่สามารถนำพลังที่ยิ่งใหญ่มาสร้างสิ่งดีๆ ให้กับโลกได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ เขามีความสุขและมีคุณค่ากับตัวเองมากขึ้นกว่าที่เคย หลังจากที่ภูมิสามารถเปิดจักระที่สี่อนาหตะได้อย่างสมบูรณ์แล้ว เขาก็เริ่มฝึกฝนจักระที่เหลือต่ออย่างไม่หยุดยั้ง เขาฝึกการเปิดจักระที่ห้าวิสุทธิที่ลำคอ ซึ่งเป็นจักระแห่งการสื่อสารและการแสดงออก เขาเริ่มที่จะสามารถสื่อสารความคิดและความรู้สึกที่ซับซ้อนของตัวเองออกมาได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมามากขึ้น เขากล้าที่จะเสนอไอเดียใหญ่ใหม่ๆในที่ประชุม กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือไอเดียของเขากลายเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญของบริษัท และเขากลายเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และเจ้านายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้สึกเหมือนกับตัวเองได้หลุดพ้นจากพันธนาการที่มองไม่เห็นที่เคยรัดตัวเขาไว้ มาตลอดชีวิตและไม่ใช่แค่เรื่องงานเท่านั้น แต่เขายังสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้มากขึ้นอีกด้วย เขาเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากขึ้น และสามารถใช้คำพูดที่อ่อนโยนและสร้างสรรค์ในการสื่อสารได้ดีกว่าเดิม การเปิดจักระที่ห้าวิสุทธิ์ทำให้เขาเข้าการเปิดจักระที่หกแอดนะที่หน้าผากก็ทำให้เขาสามารถมองเห็นภาพที่ชัดเจนของสิ่งที่เขาต้องการในชีวิต เขาเริ่มมีความฝันที่ชัดเจนขึ้น เขารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ และกำลังจะไปที่ไหน เขาเริ่มที่จะสามารถมองเห็นพลังที่ซ่อนเร้นในทุกสิ่งรอบตัวได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าโลกนี้เต็มไปด้วยพลังงานที่ละเอียดอ่อนและ เราทุกคนต่างก็มีส่วนร่วมในพลังงานเหล่านั้น นี่คือการเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่ภูมิได้ค้นพบด้วยตัวเอง หลังจากที่ภูมิเปิดจักระทั้งหกได้สำเร็จ เขาใช้เวลาอยู่กับการฝึกฝนการเปิดจักระที่เจ็ดสหัสระ ซึ่งเป็นจักระที่เชื่อมโยงเราเข้ากับพลังงานแห่งจักรวาล มันเป็นเหมือนการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดแห่งพลังงานที่ไร้ขีดจำกัด การฝึกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างสูง ภูมิใช้เวลาทุกวันหลังเลิกงานไปกับการทำสมาธิเขาจินตนาการถึงพลังงานสีขาวบริสุทธิ์ที่กำลังไหลลงมาจากเบื้องบนเข้าสู่จักระที่เจ็ดของเขา จากนั้นพลังงานนั้นก็ไหลเวียนไปทั่วทุกจักระในร่างกายของเขาทำให้จักระทุกดวงสว่างใสและเต็มไปด้วยพลังงานการฝึกนี้ทำให้เขาสัมผัสได้ถึงความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ไม่ได้มาจากความว่างเปล่า แต่มาจากความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกกับสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เขาเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหาจากภายนอก แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นจากภายใน เขาเริ่มมองเห็นความสวยงามในทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว มองเห็นความหมายในทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเพื่อที่จะเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นในวันนี้ เขาได้ปลดล็อกพลังที่แท้จริงในตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และกลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงานและความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด ความสามารถที่เขาเคยทิ้งมันไปในวัยเด็กกำลังกลับมาแข็งแกร่งกว่าที่เคย เขารู้แล้วว่าการฝึกสัมผัสพลังงานไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่มันคือกุญแจที่จะเปิดประตูไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าอย่างแท้จริง วันสำคัญที่สุดในชีวิตการทำงานของภูมิเนี้ยก็มาถึงวันที่เขาต้องนำเสนอโปรเจกต์ที่เขาใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการพัฒนาให้กับคณะผู้บริหารระดับสูง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา แต่ในครั้งนี้ ภูมิไม่ได้รู้สึกประหม่าเหมือนในอดีต เขารู้สึกสงบและมั่นใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาเริ่มการนำเสนอด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและชัดเจนทุกคำพูด ของเขาเต็มไปด้วยพลังงานและความเชื่อมั่น เขาสามารถสื่อสารไอเดียที่ซับซ้อนออกมาได้อย่างง่ายดาย ทำให้ทุกคนในห้องประชุมเข้าใจและเห็นภาพเดียวกัน และในระหว่างที่เขานำเสนอ เขาก็สัมผัสได้ถึงพลังงานของคณะผู้บริหารแต่ละคน บางคนมีความสงสัย บางคนมีความสนใจ และบางคนก็มีความประทับใจ เขาสามารถปรับการนำเสนอให้เข้ากับพลังงานของทุกคนในห้องได้อย่างเป็นธรรมชาติ และในตอนท้ายของการนำเสนอ เขาก็ได้ใช้พลังแห่งการโน้มน้าวที่แข็งแกร่งที่สุดในการนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบริษัท ทุกคนในห้องประชุมต่างก็ต้องประหลาดใจกับความสามารถและไอเดียที่ยอดเยี่ยมของเขา การนำเสนอจบลงด้วยเสียงปรบมือที่ดังกึกก้อง และโปรเจกต์ของเขาก็ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นเอกฉันท์ภูมิล็อกขีดจำกัดที่เคยมองว่าไม่สามารถก้าวข้ามไปได้อีก ด้วยเขารู้แล้ว ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่มันอยู่ที่การนำพลังที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวเราออกมาใช้อย่างเต็มที่ที่สุดต่างหาก นี่คือจุดจบของเรื่องราวของคนทำงานธรรมดา คนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะปลุกพลังที่หลับใหลในตัวของเขาเองและพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นเริ่มต้นจากภายในตัวเราเองเสมอ และนี่คือบทสรุปสุดท้ายเรื่องราวการเดินทางของภูมิ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทางเข้าไปสำรวจโลกภายในจิตใจของตัวเอง เขาได้ค้นพบว่าพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่บนท้องฟ้า แต่พลังงานนั้นอยู่ในตัวเราเองทุกคน พลังงานที่เราสามารถสัมผัสได้และสามารถนำเอามาใช้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างแท้จริง การฝึกสัมผัสพลังงานไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเรื่องของการรับรู้และเข้าใจพลังงานที่เราทุกคนมีอยู่ในตัวมาตั้งแต่เกิด ผมเชื่อว่าคุณเองก็สามารถทำได้เหมือนกับภูมิ และคุณเองก็สามารถปลดล็อกพลังที่ซ่อนเร้นในตัวคุณได้เช่นกัน จานนี้ไปพร้อมๆกับผม อย่าลืมกด subscribe ช่อง Palung Chakra พลังจักระ พลังธรรมชาติ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการเดินทางของเรา และถ้าเรื่องราวของภูมิเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ เพื่อส่งต่อพลังงานดีๆ นี้ให้คนอื่นๆ ได้รับรู้ และคอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณอยากให้ผมพาไปสำรวจเรื่องราว